สมน้ำหน้า
โต๊ะเตียง ทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้เนี่ย ขนไปบริจาคไว้ให้หมดไป
เออ จะดีเหรอเจ้าคะคุณต้อง
ทำตามที่บอกแล้วกันในจาน
เจ้าค่ะ
เอาแล้วนั่งทำไมล่ะ
เอาขนไประวังนะอย่าให้แตกนะเอา ช่วยกันยก แล้วรูปคุณต้อยเนี่ยเอาไปเก็บไว้นะ เอาลงไปวางข้างล่างก่อน
พี่ต้อง พี่ต้องทำอะไรคะนั่น
ก็กำลังจะเปลี่ยนห้องนี้ให้เป็นห้องนั่งเล่นนะจ๊ะดาวน้อง คือพี่ทนเห็นของต้อยอยู่ในห้องนี้ ต่อไปอีกไม่ไหวแล้วพอ ปล่อยแล้วมัน มันมัน อึดอัด ผ่านมาทีไรเนี่ยก็เผลอคิดว่าต้อยยังอยู่ที่นี่ทุกที พี่ก็เลย ทนไม่ได้ ให้มันเร็วขึ้นอีกหน่อยได้ไหมก็บอกแล้วไงว่าทุกอย่างก็ทุกอย่าง มาค่อยๆขนทีละอย่างทำไมเล่า
ไอ้ต้อง
หม่อมย่าคะ
นี่แกจะทำอะไร
คือต้องกำลังคิดว่าจะเปลี่ยนจากเดิมที่ห้องนี้เป็นห้องนอนของต้อยเนี่ยให้เป็น ห้องนั่งเล่นใหม่อะค่ะ หม่อมย่าคะ
ไอ้หลานชั่ว แกได้วางแสงสูงไปทั้งวันแล้วแกยังไม่พอใจอีกเหรอฮะห้องนอนห้องเดียวที่แกก็จะเอา
หม่อมย่าใจเย็นๆก่อนสิคะ หม่อมย่า
เปลี่ยนแกทำไมแกถึงได้ชั่วอย่างนี้ฉันเกลียดแก
หม่อมย่า หม่อมย่าคะ
ฟังขาใจเย็นค่ะหมอ
หม่อมย่า
พอแล้ว เปลี่ยนแก
นี่
ไป
นี่ครับหม่อมย่าสิ
โอ๊ย
นี่หม่อมย่าใจเย็นๆก่อนสิครับหม่อมย่าครับใจเย็นๆก่อนหม่อมย่าใจเย็นๆก่อนสิครับ
แกก็อีกคนหนึ่ง นางเจ้าตา เป็นเพราะแกคนเดียวแท้ๆหลานรักฉันถึงต้องไปตายอย่างอนาถอย่างนั้น
หม่อมย่าคะ หม่อมย่าคะ ทำไมหม่อมย่าเป็นอะไรอะคะ
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
หม่อมย่า
อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 อ๋อ
ดาวน้อง ดาวน้องของพี่ เป็นยังไง เลือด
รีบรีบพาคุณดาวไปทำแผลเถอะเจ้าค่ะ
ค่อยๆลุกนะคะ
ลูกไหวไหมเจ้าค่ะ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม